ใครเจอกับสถานการณ์เช่นนี้บ้าง ยางไม่ออกนอนต้วย โอ้ยขายน้ำนี่เศร้าเลย แต่คลิปนี้เราจะมาบอกวิธีแก้ สวัสดีครับ ญาติโยมอ๋อโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ว่างนี้กว้างแต่ก้าวปลาเจ้า ปลาเจ้าดังดิว่างนี้ สวัสดีครับทุกท่านครับเนี่ยกลับมาพบกันครับ มาที่เปลิสนี้บ้างครับพี่น้องครับ นี่คืองานประจำคนทำสวนครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนของผมเองครับ และนี่ก็คือยางสองห้าหนึ่งครับ อ่า มันมีปัญหาอยู่นิดนึงครับนะ เราก็หยิบยกปัญหานี้มาพูดคุยครับเผื่อที่ไหนของใครเป็นเหมือนกันบ้างนะครับ แต่เท่าที่ผมรู้ๆมานะ <laughs> ถ้าสองห้าหนึ่งช่วงนี้จะเป็นเช่นนี้ตั้งนั้นนะครับ อันเนื่องมาจากนะ อันเนื่องมาจากการที่เราเบิกหน้ามาหลังจากผลัดใบแล้ว ก็ไม่ได้กรีดแบบจริงๆจังๆเต็มที่นะครับ เนื่องจากว่ามีฝนตกบ้างอะไรบ้างนะครับ และอย่างที่บอกครับช่วงนี้เนี่ยยางเนี่ยมันก็จะมีน้ำข้นเหนียวนะครับ โดยเฉพาะสองห้าหนึ่งนี่ชัดเจนนะครับ นะครับ ยางส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเช่นนี้ อ่าแล้วโดยเฉพาะสองห้าหนึ่งเนี่ย ก็จะพบเยอะนะในช่วงนี้นะครับ นี่มันมานอนแล้วเห็นไหม <laughs> เนี่ยสายขายน้ำเนี่ย ถือว่าไม่ผ่าน <laughs> และที่พี่น้องเห็นอยู่นี้นะครับ นี่ก็คือสารช้างครับนะที่ผมหุ้นไว้กับญาตินะครับ แล้วก็กระป๋องมันผมเอาไว้ญาติไปแล้วนะครับนะแต่นั่นครับผมขึ้นภาพเอาไว้ให้นะครับ ก็คือผมแบ่งมานะครับ แบ่งมาใส่กระป๋องฉีดเนี่ยครับนะกระป๋องฉีด ก็คือปริมาณน้ำยานะพี่น้องดูดีๆนะครับ ผมใส่ประมาณนี้ครับนะ จากนั้นก็เพิ่มน้ำลงไปนะครับนะนี่เพิ่มน้ำลงไป คือให้น้ำมากกว่านะน้ำมากกว่า เพราะว่าจุดประสงค์ของผมเนี่ย ก็ต้องการให้ยางมันแก้สลายตัวนะครับ ไม่ให้จับกันเป็นก้อน <laughs> นะเป็นแท่งนะนอนจอก แล้วก็นะนำยานะที่เราผสมเสร็จเนี่ยครับนะ ก็มาฉีดใส่หน้ายางแบบนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าพี่น้องต้องการให้ยางออก ในปริมาณมากเนี่ย ก็อาจจะต้องผสมน้ำนิดหน่อยนะครับผสมน้ำนิดหน่อย นะให้ยามากกว่าแต่ผมเนี่ยต้องการแก้สลายมันนะครับ หลังฉีดสารช้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ เราต้องปักเว้น สักหนึ่งคืนนะครับเพื่อให้ยามันทำปฏิกิริยาโอเค อันนี้นะขอสงวนสิทธิ์ไว้นะ สำหรับคนที่ คิดว่า ยางไม่ค่อยออกนะ คือ น้ำยางมันนอนข้นนอนนอนนอนหน้ามันเหนียวเหนียวข้นนะครับ เอาละครับ ทีนี้ นะเราก็มาดูกันนะว่า พรุ่งนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับผมแค่ต้องการให้มันสลายนะไม่นอนจอกก็เท่านั้นนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้หอกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วเดี๋ยว เราก็ มาดูกันครับ นักอู้ยิงเรียนจริงไอ้เรื่องยิงเรียนได้รองป่านนี้ มาแล้วครับ สองห้าหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่า นะมันน้ำยางมันจะเหนียวนะ นี่ เมื่อก่อนต้นนี้เนี่ย มันนอนจอกนะ แต่ตอนนี้ ได้มานิดนึงแล้วก็ไม่นอนจอกนะครับ คือการ ผสมยาบางๆนะครับนะ ก็คือลักษณะการผสมยา คือสารช้างเนี่ย เขาก็จะมี เอกสารกำกับอยู่นะครับที่ข้างกล่องนะครับว่าเราจะใส่น้ำผสมน้ำเท่าไหร่นะ ถ้าเราผสมน้ำ ในอัตราที่เยอะ ยามันก็ สสารมันก็จะเจือจางนะครับเป็นธรรมดานะนี่ เนี่ยต้นนี้เมื่อก่อนเนี่ย นอนเลยนะฮะนอนที่ก้นจอกเลย <laughs> อันนี้ได้มานะถือว่าได้มานิดนึงนะครับเพิ่มเติมมา คือ เป้าหมายของผมก็คืออย่าให้มัน นอนนะครับ ก็คือช่วงนี้นะ ถ้าเป็นสองอันหนึ่งเนี่ยมันมันจะนอนนะครับ มันจะนอนอยู่ที่ ท้องจอกนะครับ <laughs> แล้ว มันก็เป็นเป็นกี้เป็นแผ่นนึงนะเป็นแผ่นนอนอยู่นิดๆนะครับ นี่ และนี่ก็คือ ผลผลิต <laughs> หลังจากที่ใช้ สารช้างใบนะเพื่อสลาย พวกน้ำยางนะที่มัน ชอบนอนอยู่ที่ก้นถ้วยนะครับพี่น้องครับ นี่ ก็ถือว่าได้ปริมาณน้ำยางเพิ่มขึ้นมานะจาก เมื่อก่อนเนี่ย ก็เกือบครึ่งแล้วครับนะเกือบครึ่ง เพราะอย่างที่ผมบอกครับผมไม่ได้ ผสมยาแบบเข้มข้นนะครับ เพื่อที่จะให้มันออกแบบ นะ แต่เราผสมนิดๆหน่อยๆเพื่อยั่วนะประมาณเพื่อยั่วให้มัน ให้มันไม่นอนก้นถ้วยเกินไปนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่นะครับ เอาละครับ หลังจากนี้เราจะพาไปขาย แล้วเดี๋ยวผมจะพาเช็คน้ำยางกลับมาให้พี่น้องดู ได้ข่าวว่าลงแล้วหลาวเลยจ้ะ
Oh my god.
เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเช็ค ราคาน้ำยาง สดนะ <laughs> แถวบ้านผมกันก่อนครับ และสิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือราคาน้ำยางสดพี่น้องครับแถวบ้านผมนะ ในวันนี้ เดือนนี้ แล้วก็ปศนี้ครับ เรียบร้อยครับ เหลือห้าสิบสามบาทอีกแล้วนะ <laughs> คือลงลงมา วันเดียวรู้สึกว่า สัก สี่บาทนะ <laughs> ไม่ลงวันเดียวสิบบาทนะแต่ค่อยๆทยอยลงอีกแหละนะครับ <laughs> เอาละครับ อย่างที่ผม นะ ให้พี่น้องได้ ดูมาในตอนช่วงกรีดยางนะครับ ก็ได้บอกกับพี่น้องว่าถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ย สองห้าหนึ่งนะครับ อ่าจริงๆมันก็เป็นยางเกือบทุกยี่ห้อนะ มันมันเป็นเรื่องของธรรมชาติด้วยนะครับนะ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาของ ของยางด้วยนะครับ ก็คือโดยเฉพาะสองห้าหนึ่งช่วงนี้ครับ มันจะมีลักษณะที่เขาเรียกว่า มันนอนจอกนะครับ ถ้าสายขายน้ำเนี่ยนะ ก็จะเข้าใจเลยนะครับ แต่ยางมันนอนจอกเนี่ยก็ถือว่า มันไม่ค่อยดีนะครับ คือน้ำยางมันข้นเหนียวเกินไปครับนะคือสาเหตุของมัน โดยเฉพาะสองอันหนึ่งเนี่ยอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ มันจะมีลักษณะของน้ำยางข้นนะครับ พอข้นมากๆเนี่ยมันก็จะจะนอนเร็วเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นครับ นะ เราก็เลยต้องมีวิธีแก้นะเพื่อให้มันเหมาะกับ ในวันเวลา <laughs> ปัจจุบันนะครับคือจริงๆพี่น้องครับถ้าในกรณีของผมเนี่ยผมยางอ่อนนะ ยางอ่อนนะแล้วช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยออกอย่างที่บอกนะครับ มันมันนอนหน้าเร็วนะครับยางมันก้นเหนียวนะเนื่องจากว่ามันเนี่ย สภาพอากาศด้วยอะไรด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็ต้องการให้มันเนี่ย เข้าไปสลาย ในเรื่องของการที่ยางมัน มันนอนนอนหน้าเร็วและนอนจอกเนี่ยนะครับผมต้องการแค่นี้ผมก็เลย สมน้ำบางๆนะครับอันนี้ก็จะได้ผลนะครับในการที่ ทำให้พอยางมันคลายตัวนะไม่ไม่นอนจอกนะครับ ก่อนจากกันคลิปนี้นะครับนะพี่น้องครับ นอกจากว่าจะปัก ตัวอย่างสินค้าสารช้างไว้แล้วนะ เก้าอี้แคมปิ้ง นะ และก็ไม้ไร้สายนะที่เหมาะสำหรับคนทำคลิปในยุคนี้เลยนะครับ อาชีพเสริมครับพี่น้อง ทำคลิปก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ ลองดูครับไม้ไร้สายนะเพื่อความ smooth smart นะครับแล้วก็เก้าอี้แคมปิ้งโอ้โห แจ๋วและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุยวันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว แล้วไว้พบกันใน playlist ต่อไปคลิปต่อไปตอนนี้สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ